เรื่องที่ไม่ควรทำตอนขับรถในเวลาฝนตก สวัสดีครับ ผมอาร์ตรัฐพล ครูฝึกขับขี่ปลอดภัยประจำโชว์รูม Honda อุบลพันทอง ในฤดูฝนเป็นช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ซึ่งสาเหตุมาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือความเข้าใจผิด แต่อาจจะนำมาซึ่งอุบัติเหตุหรือความสูญเสียอันใหญ่หลวง และสิ่งที่เราไม่ควรทำคือ หนึ่ง อย่าใช้ cruise control เวลาฝนตก รถสมัยใหม่จะมีระบบ cruise control เพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้แก่ผู้ขับขี่ แต่ระบบ cruise control ไม่ควรใช้ในเวลาฝนตก นั่นเพราะระบบลดความเร็วอัตโนมัติจะใช้ความเร็วอย่างต่อเนื่อง และอาจเร่งเพิ่มขึ้น เช่นในทางลาดชัน และรวมถึงเมื่อรถคิดว่ามันยังไปไม่ถึงความเร็วที่ควร ถ้าหากรถเหินน้ำ เพราะมีน้ำขังบริเวณถนน จะทำให้ล้อไม่ติดพื้น ระบบล็อกความเร็วอาจสั่งให้มีการเร่งเครื่องยนต์เฉียบพลัน ซึ่งมันเป็นอันตรายมากกว่าผลดี เพราะเราจะเสียการควบคุมระหว่างการเหินน้ำ จนรถหมุนและเกิดอุบัติเหตุได้ สิ่งที่ควรทำเวลาฝนตกและมีน้ำขังคือลดความเร็วเพื่อลดอาการลอยตัวจากน้ำ และขับรถด้วยตนเองด้วยความระมัดระวัง สอง อย่าเปิดใบปัดน้ำฝนเร็วเกินไปถ้าฝนตกไม่แรง เพราะจะทำให้ยางใบปัดน้ำฝนสึกหรอเร็วกว่าที่ควร เนื่องจากยังมีน้ำฝนไม่มากนัก ทำให้เกิดการเสียดสีกับกระจกมากกว่า การใช้ก้านปัดน้ำฝนเร็วเกินไป จะทำให้ช่วงจังหวะทัศนวิสัยและการมองเห็นต่ำลง เนื่องจากใบปัดรบกวนการมองเห็นได้ สิ่งที่ควรทำคือเปิดใช้ความเร็วใบปัดน้ำฝนให้สัมพันธ์กับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาครับ ข้อ สาม อย่าเปิดไฟฉุกเฉินเวลาฝนตก แสงไฟกระพริบของไฟฉุกเฉินบวกกับน้ำฝนบนกระจกจะทำให้เกิดการพร่ามัว รบกวนผู้ขับขี่ท่านอื่น และการเปิดไฟฉุกเฉินจะทำให้เราเปิดไฟเลี้ยวไม่ได้ รวมถึงทำให้รถที่อยู่ด้านข้างเข้าใจผิดว่าเราต้องการจะเลี้ยว เพราะมองเห็นไฟฉุกเฉินแค่ด้านเดียว ไฟฉุกเฉินนั้นมีจุดประสงค์เพื่อแจ้งให้ผู้อื่นทราบว่ารถเรามีปัญหาไม่สามารถขับเคลื่อนได้ หรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนเส้นทาง สิ่งที่ควรทำเวลาฝนตกและทัศนวิสัยแย่คือลดความเร็วลง และเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าให้มากขึ้น และขับด้วยความระมัดระวัง แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วครับ ข้อที่สี่ น้ำฝนไม่ได้สะอาดอย่างที่คิด บนท้องฟ้ามีทั้งไอเสียจากรถยนต์ จากการเผาไหม้จากโรงงาน ฝุ่นก่อสร้างอยู่ในชั้นบรรยากาศ ทั้งหมดจะถูกชะล้างลงมากับฝน เมื่อแห้งตัวจะเกาะเป็นคราบสกปรก หากปล่อยไว้นานจะทำให้ชั้นแลกเกอร์ของรถหมองลงนั่นเองครับ ดังนั้นถ้าฝนตกควรล้างรถอย่างสม่ำเสมอ หรือถ้าขัดเคลือบสีได้ยิ่งดีครับ เพราะชั้นแว็กจะช่วยป้องกันคราบสกปรกได้ดีขึ้น และนี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำในขณะขับรถเวลาฝนตก ซึ่งเรื่องบางเรื่องอาจจะเรื่องใกล้ตัวที่เราคาดไม่ถึง เราสามารถที่จะนำความรู้เหล่านี้มาปรับใช้ได้นะครับ และที่สำคัญคือเราควรขับรถด้วยความระมัดระวัง และปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับ ขอให้ทุกท่านขับขี่ปลอดภัยในทุกเส้นทางนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Honda อุบลพันทอง และโครงการขับขี่ปลอดภัย Honda ครับ